ตักข้างบน
<laughs> ปลาคิดตังตัวใหญ่
ตักข้างบนก็เรียบร้อยโรงเรียน
ปลาคิดตังตัวใหญ่จ้า
โอ้โห วันนี้ใช้ได้
ไหนลุงขอดูหน่อย นี่นะปลาทรายก็ตัวใหญ่มากปลากระบอกก็ตัวใหญ่นะเพื่อนๆอุ้ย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  นี่ กุ้งก็ยังเป็นอยู่เลย วันนี้กุ้งขึ้นเยอะนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เอาอวนกุ้งไป เดี๋ยวจับให้ดูอุ้ยได้หลายตัวอยู่นะ อุ้ยจับยากอุ้ยปลาก็ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวออกไปก่อน นี่ เห็นไหมกุ้งไซส์สวยๆ กุ้งไซส์สวยๆตัวใหญ่ๆเลยจ้าเพื่อนๆเห็นไหม เสียดายไม่ได้เอาอวนกุ้งไปนะวันนี้กุ้งขึ้นนี่ คราวหน้าค่อยไปหากุ้งกัน สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูนะคะ วันนี้วันพุธที่แปด กุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้จะมืดแล้วนะคะ ลุงบ่าวกับสาวปูพาทุกคนมาวางอวนกันอีกแล้วนะคะวันนี้ มาที่เดิมนะหาดท่าหลาป่าคลอก
สวัสดีครับ
เปิดคลิปก่อนเลยนะคะ ในทะเลมันมืด ค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ กุ้งนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอีกตัวลุงสามตัวลุง
เรียกไปตัก ไปตักตา นั่นได้จีตักเดี๋ยวว่าลา
นี่จ้า
ไอ้เรื่อง
ลุงบ่าวจับกุ้งกุลาอยู่นะ เมื่อกี้ตัวเล็กหลุดไปตัวหนึ่ง
ไม่ใจหวนกุ้งนะนี่
ตัวเล็กหลุดไปตัวหนึ่งแสดงว่าตอนนี้มีกุ้งแล้วนะ เราก็มาหาได้ถ้าลมไม่แรงมันมีกุ้ง ปลาทรายตัวใหญ่จ้า โอ้โห เหมือนข้างหน้าก็มีกุ้ง
เดี๋ยวติดอยู่นิดเดียวเห็นไหม ไม่ตักตาดิเฮ้ย
โอ้ยตัวใหญ่เลยจ้าเพื่อนๆปลาทราย
โอ้
อุ้ยลุงบ่าวใส่มาใส่มา
ขาบอยู่ ขาบอยู่นี่
โอ้ย สาปูตักกุ้งนะจ้าเพื่อนๆอุ้ยคืนนี้กุ้งขึ้น
นี่ไงตัวนี้
แต่เอาโอ้ยปลาทรายตัวใหญ่จ้า
ปลาปลาเป้าปลาปลาเป้า
ปลาทรายตัวใหญ่จ้าเพื่อนๆอุ้ยคืนนี้ได้ปลาทรายนะ
ไม่อยู่เลย เขาต้อง
ใส่ในถังเลยลุง อุ้ย
ตักนี่
ปลากระบอก
โอ้ไม่ใช่อันนี้ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง
อุ้ยปลากระบอกหลุดลงมาแล้วทิ้งเลย
ทิ้งไหม
ปลากระบอกหลุดลงมาแล้วจ้า ปลากระบอกนะจ๊ะ อู้ติดปลามีหลัง เก็บเลยลุงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
โอ้โห ได้
ปลามีหลังเป็นแถวเลยจ้า เก็บไปแกะที่บ้านเนาะ
โอ้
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 อู้อุ้ย
รุดเลยรุดเลย
ไม่รุดติดเหงียงเนาะ
รุดไหม
ไม่รุดนะติดว่าติดเหงียง
ไม่รุดไม่รุดไม่รุดเลย ไม่รุดปะปะปะนี่มันรุดเรือ น้ำมันเชียวเนาะ
อุ้ยนี่ไง ปลาอะไรลุง
โอ้นั่นเหรอ ไม่รุดไป
ปลากระบอก
ปลากระบอก
ปลากระบอกจ้า
จะติดไม่บอก โอ้อ้วน อ้วนดึบดึบอ้วน อ้วนดึบดึบเอา โอ้ปลาเจ้าเนาะ
อุ้ยปลาทรายตัวใหญ่ กุ้งก็มี ตักกุ้ง
ตากุ้ง
ปลาทรายนะจ๊ะ
พันโอ้รุดแล้ว รุดแล้วรุดแล้ว
อุ้ยกุ้ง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  หลุดแล้วจ้า
อะไรดิ
อุ้ยกุ้งจ้ากุ้ง
เอาไป ตักข้างบน
<laughs> ปลาคิดตังตัวใหญ่
ตักข้างบนก็เรียบร้อยโรงเรียน
ปลาคิดตังตัวใหญ่จ้า
โอ้โห วันนี้ใช้ได้
ไหนลุงขอดูหน่อย ตัวใหญ่ใช้ได้เลยจ้า อุ้ยกุ้งจ้า
อืม
อุ้ยข้างหน้ามีปลาตัวใหญ่ติดอยู่ด้วยลุง
ใช่ใช่ไม่พื้ ปลาได้ไม่รู้เดี๋ยวมันติดเนี่ยเอา
เอากุ้งก่อนจ้าปลาทรายนะคะ
ลูกกุ้งแล้ว
ปลาทรายนะจ๊ะ
โอ้ยอยู่เลย อ๋ออุ้มเหมือนในเกม ไป
นี่เลยจ้าเพื่อนๆผลงานคืนนี้ ผลงานการวางอวนของลุงบ่าวกับสาวปูนะคะได้ปลาทรายปลากระบอกได้กุ้ง ได้ปลาขี้ตังด้วยนะ สาวปูเรียกว่าปลาขี้ตังนะบางพื้นที่เขาเรียกปลาตะกับนะ นี่ มันก็ตัวใหญ่มากนะ เห็นไหม เกือบเท่าฝ่ามือสาวปูเลยนะ นี่ ปลาทรายก็ตัวใหญ่มาก อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมันยังเป็นอยู่ นี่นะปลาทรายก็ตัวใหญ่มากปลากระบอกก็ตัวใหญ่นะเพื่อนๆอุ้ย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  นี่ กุ้งก็ยังเป็นอยู่เลย วันนี้กุ้งขึ้นเยอะนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้เอาอวนกุ้งไป เดี๋ยวจับให้ดูอุ้ยได้หลายตัวอยู่นะ อุ้ยจับยากอุ้ยปลาก็ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวออกไปก่อน นี่ เห็นไหมกุ้งไซส์สวยๆ กุ้งไซส์สวยๆตัวใหญ่ๆเลยจ้าเพื่อนๆเห็นไหม เสียดายไม่ได้เอาอวนกุ้งไปนะวันนี้กุ้งขึ้นนี่ คราวหน้าค่อยไปหากุ้งกัน คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ